อยากให้ข่าวลือเป็นจริงพอสมควร ตอนนี้ก็คือเขาลือกันว่าพ่อใหญ่โจไบเดนนะแคนดิเดตที่ชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการถอนตัวและจะมีการเปลี่ยนตัวภายในอีกไม่กี่วัน เพราะเอาจริงๆเนี่ยเราจะเลือกประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับ เราจะเลือกกันสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน ทุกปีอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ ทุกๆรอบนะ ซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็คือคะแนนพุ่งกระฉูด คะแนนสงสารเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างคุณอา มันแล้วคือเหนื่อย เพราะใหญ่โจก็เหนื่อย แก่ด้วยอะไรด้วยแล้วคือ เอาพูดตรงๆนะ ขึ้นรถไม่ไหวแล้วอะเดินขึ้นเครื่องบินก็ไม่ไหวแล้ว คือสภาพร่างกายแกมันไม่ไหว จริงๆเนี่ยห่างกับโดนัลด์ทรัมป์ไม่กี่ปีหรอก สามปีอะไรเงี้ย แต่ว่าสภาพแกหลายอย่าง เออ แล้วล่าสุดป่วยเป็นโควิดอีกอะไรเงี้ย ถ้าตอนที่แกเป็นประธานาธิบดีแกล้มบ่อยนะ ถ้าใครไปย้อนดูอะไรเงี้ย ร่างกายแกอาจจะไม่ไหว แล้วคนก็เล็งเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันว่า ร่างกายแกก็ไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวจะทำคลิปเปรียบเทียบกันระหว่างนโยบายนะ เออ แต่เอาสภาพก่อน อย่าให้ข่าวลือเป็นจริง ให้พ่อพ่อใหญ่เขาถอนตัวไปก่อนไม่ไหว พ่อใหญ่โจ